สวัสดีจ้า ฮัลโหล大家好，今日嚟整木瓜沙律啦，又時間食晏晝ก็จะถึงเวลาอาหารเที่ยงก็จะมาตำส้มตำจ้า ตำส้มตำ ส้มตำอ่าจะตำซั่ว ตำส้มตำรวมนะคะก็จะมีขนมจีน มีหมูยอจะตำใส่หมูยอจ้า แล้วก็มีมะละกอ จะตำมะละกอจ้าใส่ขนมจีนตำซั่วจ้ะพี่น้อง ใส่หมูยอมาเด้อ มาตำส้มตำจ้า มาเด้อมาเด้อ มาตำส้มตำกันจ้ะพี่น้อง ตำส้มตำแซ่บๆจ้า ใส่พริกหนึ่งกำมือเดี๋ยวเด็ดก่อน ไม่รู้กี่เม็ดนะเดี๋ยวจะนับให้ดูหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าโอ้ใส่สิบเก้าเม็ดเท่าอายุเลยจ้ะ ใส่สิบเก้าเม็ดเท่าอายุเลยนะจ๊ะ <laughs> อายุสิบเก้ากำลังอ้อๆจ้ะพี่น้องโอ้ย ตำส้มตำจ้าใส่พริกเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะใส่กระเทียมจ้า หล่อเจ้าหลาจิ้วหล่อเฮยแล้วจะหล่อที่ชินเทาหล่อเฮยแก เดี๋ยวปอกกระเทียมก่อนจ้าใส่กระเทียมก่อนมาตำส้มตำจ้าส้มตำ มาตำตำส้มตำแซ่บๆจ้ะพี่น้องเอาใส่กระเทียมเข้าไป วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยจ้ะพี่น้องอากาศวันนี้ฝนจะตก ฝนมันจะตกจ้าอากาศครึ้มๆจ้ะพี่น้อง กำยัดไอหล่อยีแกที่เทหมาหมาเต อากาศก็ไม่ค่อยจะดีเลยนะที่จริงแล้วอยากจะกินอะไรที่มัน ที่มันร้อนๆอ่ะ รสจัดๆร้อนๆอ่ะ แต่ทีนี้พอดีว่ามีมะละกออยู่ในตู้เย็นก็จะกินให้หมด จะกินมะละกอให้หมดเมื่อวานซื้อมาลูกหนึ่งตำไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง เอ๊ะใส่กระเทียมเข้าไปหล่อที่ชืนเถาหล่อเฮยหล่อที่ทองหล่อเฮย หล่อจะเฮยแล้วโมเปตาลก็จะใส่สามช้อนนะคะน้ำตาล สามช้อนจากพี่น้อง มาทีนี้มาตำกัน จงมาเลย 整木瓜沙律啊！成日都食呢啲嘢噶啦。
ตำให้มันแหลกก่อน พริกนี่เผ็ดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เผ็ดนะ เผ็ดออกร้อนแหละ จะทำให้มันรสจัดๆหน่อย กินแบบสะดุ้งเลยอะ รสจัดๆกินแล้วมันจะได้สะดุ้งจ้ะพี่น้อง อ่าแค่นี้แหละ แล้วใส่มะละกอเข้าไป หลอที่เออ ก็จะตำเยอะนะเนี่ย ไม่น้อยหรอก ใส่หมด ใส่หมดไปเลยว่าขี้เกียจเก็บไว้แล้วจ้ะ เพราะว่าวันนี้กินเป็นวันที่สองแล้ว วันนี้ก็จะกินเป็นวันที่สองแล้วนะ ก็กินสัก กินได้สองวันเนี่ยส้มตำก็เริ่มเบื่อแล้วนะ หล่อที่หมกกว่าซี่หรอเฮ้ย ก็มาจอยจงฮะเฮ้ย ก็จะพูดไทยมั่ง พูดอีสานมั่ง พูดกวางตุ้งมั่งนะจ๊ะ เพราะว่า มีคนฮ่องกงดูอยู่จ้า บางคนก็ฟังไม่รู้เรื่องก็จะอาจจะคิดว่าบ้าๆบอๆนะคะ ไม่รู้พูดอะไรนะคะ มาตำส้มตำตำให้มันนั่นก่อน ตำให้เอ่อ ตำให้มะละกอให้มันนิ่มก่อนจ้ะ เพราะว่าแช่แข็งเอาไว้ ตำให้มันนิ่มก่อน เดี๋ยวก็มาใส่เครื่อง วันนี้ยุ่งทั้งวันเลยจ้ะ วันนี้ยุ่งตั้งแต่เช้าเลยนะ ว่างานยุ่งตั้งแต่เช้าเลยวันนี้ทั้งทำงานบ้านทั้ง ทั้งมาทำอ่า ตีนหมูน้ำแดง ทั้งทำในครัวทำงานบ้านอะไรต่ออะไร ก็เนี่ยก็จะก็จะมาทำส้มตำกินนะพอถึงเวลาอาหารเนี่ย ก็จะมากินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีแรงแล้วจ้ะ เพราะว่าหิวแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่มะเขือเทศ อย่าลืมมะนาว มะนาวอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวไปเอามะนาวออกมาก่อน เดี๋ยวใส่นี่ก่อนค่ะ ที่ฟ้านแขเราเฮยล่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า มะเขือเทศก็ไม่สุกมากหรอกนะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ชอบสุกมาก ก็สุกมากแล้วมันจะเละ อันนี้สุกพอดีจ้ะ ก็จะใส่ สุกมากไม่อร่อยหรอกมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป เดี๋ยวเอามะนาวในตู้เย็นก่อน ใส่มะเขือเทศเข้าไปแล้ว เดี๋ยวขอมะนาวก่อน ใส่มะนาวสักสองลูกพอ ใส่มะนาวสองลูกพอเพราะเดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวอีกทีหนึ่ง น้ำตาลนะใส่ไปแล้ว ตำปลาร้าจ้า ตำปลาร้า เดี๋ยวจะใส่ขนมจีนเดี๋ยวตำก่อนจ้ะพอดีพูนครก มันก็เยอะอะนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่ขนมจีนใส่หมูยอเข้าไปด้วย บีบมะนาวเข้าไปจ้ะ หลอดที่เหลงแช่งเหลงเหรอเฮ้ย หลอดที่แช่งเหลงเหรอเฮ้ยเพราะว่าจะไม่ใส่น้ำปลานะเพราะว่า ว่าเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าแล้วมันเค็มจ้ะพี่น้องมันเค็มพอดีไม่ต้องใส่น้ำไม่ไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่มะนาวเข้าไปเนี่ยยังไม่พอเปรี้ยวนะเดี๋ยวจะเติมน้ำมะนาวอีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวเติมน้ำมะนาวจ้ะ ใส่มะนาวใส่ปลาร้าก่อนนะ เนี่ยเพิ่มเพิ่มน้ำมะนาวนี้เข้าไปอีก สองสามช้อนนู่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใส่ หมูยอกับขนมจีนเข้าไปอีกมันก็จะรสชาติมันก็จะจืดลงนะ เดี๋ยวนี้เราจะมาใส่น้ำปลาร้าจ้า ใส่น้ำปลาร้าสองเจ้านี้เจ้านี้เจ้าอะไรเนี่ยน้ำปลา น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสสูตรปรุงสำเร็จ ตราแม่บุญล้ำเจ้าเก่า ก็จะใส่สองสองเจ้านะคะ อันนี้ใช้ได้จ้ะน้ำปลาร้าคือเราต้องใส่ใส่ผสมจ้ะ ใส่อันนี้ไปสามช้อน เหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวจะไปซื้อปลาร้าแล้วปลาร้าหมดแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ปลาร้าอ่าปลาร้าของใคร ปลาร้าไหมจ้ะไหมพี่ลมพรนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ จะใส่ผสมกันอร่อยมากเลยนะคะลองดูนะคะพี่น้อง หนึ่งสอง สาม สี่อันนี้เราจะใส่สี่เพราะว่าตะกี้นี้ปลาร้านะมันมีกลิ่นแรง อันนี้กลิ่นอร่อยค่ะอันนี้อร่อย เสร็จแล้วทีนี้มาตำจ้า ใส่ปลาร้าเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่ขนมจีนจ้า นะน้ำปลาร้า ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วเพราะว่าเค็มแล้ว เดี๋ยวถ้าไม่พอน้ำตาลเดี๋ยวจะใส่น้ำตาล ทีนี้ล่ะเราคลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวจะใส่ขนมจีนกับหมูยอรสชาติมันก็จะจืดลงนะ ต้องใส่รสจะจัดไปก่อนจ้า หลอที่เออสักหำหยีหลอเฮยละหลอที่ทรายที่เยหลอเฮยละกันเดียวหลอที่ยะจันจะวีหลอที่ไหมซีนหลอเฮย เจงซาลัดแต่หมกว่าซาลัดไหมซีนซาลัด ชิมก่อนจ้า ชิมจ้าพี่น้องเอาชิมนะชิม เดี๋ยวชิมอีกทีทีสิ อร่อยแล้วจ้าอืมแซ่บมากเลย ทีนี้ก็จะมาใส่ขนมจีนนะคะ ใส่ขนมจีนหล่อที่แอไหมซีนตรงหมายจะหยกหล่อเฮ้ย ยะชัยยะชัยโล่เลยเสร็จแกโหเสร็จแกแต่ก็ ก็จะแซ่บมากเลยนะคะรสชาตินัวมากเลยจ้ะพี่น้องแซ่บอร่อย โอ้ยเดี๋ยวมาโจ๊ะโจ๊ะก่อน ทำให้มันเข้าเครื่องก่อนจ้ะพี่น้อง ไม่ต้องไปตำมันทำให้มันเข้าเครื่องก็พอแล้วเนี่ย ครกใหญ่เบ้อเร่อเนี่ยเนี่ยกินคนเดียวนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย แค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากมาย นะทำให้มันเข้าเข้าแล้วทีนี้เข้าเครื่องแล้วทีนี้ก็พอแล้วนะ ทีนี้เรามาใส่จานแล้วนะ ตักใส่จานพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่น้องดูใกล้ๆนะ ไว้เดี๋ยวก่อนนะคะ มาดูความแซ่บจ้ะพี่น้อง เรามาดูความแซ่บของส้มตำนะจ๊ะ เดี๋ยวเช็ดก่อนนะคะอย่ารีบร้อนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูจ้า เนี่ยน่ากินไหมล่ะ เนี่ยน่ากินไหมล่ะพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่ เดี๋ยวใส่จานจ้า จะมาใส่จานแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่จานแล้วจะโชว์ให้ดูจ้าใกล้ๆจะให้ดูใกล้ๆจะๆไปเลยจ้าพี่น้อง มาดูความแซ่บจ้า 搞掂啦，倒落去碟度啦，咁啊，อ่า倒落去ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะจานใหญ่ไปเลยเลยจานใหญ่ไปเลยก็จะกิน ก็จะกะว่าจะกินสองมื้อนะคะ โอ้โหพูนเลยจ้ะ พูนเลยนะคะ เต็มจานเลยจ้ะพี่น้องเต็มจานเลยค่ะ พูนจานเลยทีเนี้ย เต็มจานเลย นะมันเยอะนะพี่น้องนะต้องแบ่งกินสองสองมื้อ นะต้องแบ่งกินสองมื้อจ้านี่นี่จ้ามาดูจ้าจ้าโลด นี่เป็นตาแซบบอ เป็นตาแซบบอจ้านี่เสร็จแล้วค่ะเก๋าติมซ้ายเล่าไปเสร็จละเดี๋ยวไปขอเวลาขอเวลา ไปแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนแปลงร่างค่ะไปแล้วค่ะมาแซ่บๆร่วมกันพี่น้องมาเด้อ